สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะลินกำลังจะพาวิลเลียมเข้าไปซื้ออชุดฟุตบอลนะคะ เดี๋ยวลินจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ ว่าเป็นบรรยากาศยังไงนะคะ เดี๋ยวตามลินมาเลยนะคะ
นี่นะคะ บรรยากาศข้างนอกถ่ายให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ลินก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวลินถ่ายบรรยากาศรอบนอกให้ดูนะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ว่ามีอะไรขายบ้างนะคะ
นี่นะคะเดินเข้ามาใกล้อีกนิดนึงก็จะเป็นทางเข้านะคะ ตรงด้านหน้าทางเข้าก็จะมีแบบว่าร้านขายของพวกเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์อะไรเงี้ย fish and chips อะไรเงี้ยนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ยิ่งแบบว่าอันนี้เขาจะเปิดขายเฉพาะวันที่มีการเตะฟุตบอลนะคะ วันนี้เขาไม่มีการเตะฟุตบอลนะคะ ก็ร้านก็จะโล่งๆนะคะ ตรงนี้รูปปั้นนะคะ รูปปั้นนี้เป็นเอกลักษณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะคะ แล้วก็ข้างหน้านี้ก็จะเป็น stadium นะคะ ตรงลานข้างหน้านี้ก็กว้างมากเลยนะคะ นึกสภาพดูเวลาคนมีการเตะฟุตบอลนะคะ คือแบบแน่นแน่นมากนะคะตรงข้างๆฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็น Mega Store นะคะ ก็จะขายของที่ระลึกสำหรับเขาเรียกว่าอะไรนะ เกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมประมาณนี้นะคะ เข้ามาด้านในก็จะมีแบบว่าขายของเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของเด็กของผู้ใหญ่ของผู้ชายของผู้หญิงมีหมดเลยนะคะ ชุดฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยยิ่งชุดฟุตบอลของเด็กนะคะ น่ารักมากเลย คือแบบว่าเราเรามีลูกชายด้วยอะไรเงี้ย ก็จะแบบอิน มีความอินเป็นพิเศษนะคะ ก็น่ารักอะไรเงี้ย เวลาเห็นลูกใส่อะเนาะพ่อแม่ทุกคนก็คงต้องเป็นประมาณนี้แหละลินคิดว่านะคะอ่ามีขายแบบว่าไม่ว่าจะเป็นเสื้อฟุตบอลรุ่นไหนมีหมดเลยนะคะ รุ่นเตะที่ที่บ้านหรือว่าเล่นรุ่นเตะที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีแยกแยกออกมา ที่จริงก็ไม่ได้รู้ละเอียดขนาดนั้นนะคะ ก็ถามคุณพ่อเอานะคะ คุณพ่อก็เล่าให้ฟังนะคะ ฟุตบอลก็มีหลายรุ่นหลากหลายสีเลยนะคะ แล้วก็จะมีขายฟุตบอลที่แบบว่าลายเซ็นของนักฟุตบอลด้วยนะคะ นักฟุตบอลแบบว่าก็ราคาก็จะมีหนักขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะลินซื้อลูกเล็กให้วิลเลียมนะคะ ลูกเล็กก็อยู่ที่ สิบสี่ พาวด์นะคะ ซึ่งเป็นฟุตบอลที่มีลายเซ็นของนักฟุตบอลนะคะ ก็ด้วยความที่มีลายเซ็นมันก็ราคาหนักขึ้นมาหน่อย อันนี้เลยนะคะ สีแดงอันนี้นะคะ คือวิลเลียมชอบอะไรอย่างเงี้ย คือมีเขาเรียกว่าอะไรแอบดีใจนิดนึงนะคะ ลูกชอบฟุตบอลอะไรเงี้ย เผื่อแบบว่าโตขึ้นมาจะเป็นนักฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ต้องลุ้นนะคะอ่าต้องดูต่อไปว่าลูกจะชอบแนวไหนอะเนาะ ลูกชอบอะไรก็พ่อกับแม่ก็ชอบหมดนะคะ สนับสนุนหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมวกอ่ามีหลากหลายสีให้เลือกนะคะ ด้วยความที่ประเทศอังกฤษเป็นประเทศหนาวอะเนาะเขาก็จะเป็นมีเสื้อพงเสื้อผ้าหมวก ผ้าพันคงพันคออะไรที่เหมาะสมกับอ่าใส่หน้าหนาวอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เวลามี มีการเตะฟุตบอลอะไรอย่างงี้นะคะ คนก็จะเยอะแล้วก็ คนที่มาชมฟุตบอลนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคน ที่มาชมปกติทั่วไปเขาก็จะแวะมาซื้อของ ที่ระลึกในนี้นะคะ ต้องต้องแวะมาซื้อนะคะ เพราะว่าเป็นช็อปใหญ่ของที่นี่ช็อปใหญ่ช็อปเดียวเลยนะคะ มีที่เดียวนะคะ ด้วยความคิดของเราเนาะเป็น original ที่แบบว่าเป็นช็อปของเขาเลย เป็นช็อปของ Manchester United เลยอะไรเงี้ยต้องมาซื้อที่นี่อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มีช็อปเดียวนะคะเอ้ยมันเป็นความภูมิใจของเขาเรียกว่าอะไรนะอุ้ยเรามาซื้อที่นี่นะ เรามาซื้อแบบว่ามาจากต้นฉบับเลยนะอะไรเงี้ย นี่ก็จะเป็นฟุตบอลนะคะ เป็นฟุตบอลรุ่นเก่านะคะ อยากจะบอกว่าราคาหนักมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีที่หนีบผมอ่าแบตเตอรี่เขาเรียกว่าอะไรนะเลเซอร์อะไรอย่างงี้นะคะเออเป็นของทั้งผู้ชายผู้หญิงใช้ได้นะคะ ก็ลินก็อันนี้คือแบบว่าคนไม่เยอะนะคะ ลินก็เลยได้โอกาสแบบว่าถ่ายวิดีโอให้ทุกคนชมนะคะ พาทุกคนชมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลินก็ต้องเช็คก่อนว่าเขาอนุญาตให้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะ บางช็อปเขาก็ไม่อนุญาตนะคะ ก็ลินก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ แต่โชคดีมากเลยช็อปนี้เขาก็อนุญาตนะคะ คือแบบว่าแอบถ่ายให้ ได้เก็บบรรยากาศด้านในให้ทุกคนได้ชมอะไรอย่างงี้นะคะ นี่เป็นชุดเด็กคือแบบ ของวิลเลียมมีแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่าวิ่งจับแบบว่าคือชอบแต่วิ่งแบบว่าตื่นตาตื่นใจมากเลยนะคะ แต่ก็แอบดีใจนะคะ ลูกแบบลูกชอบ ลูกชอบกีฬานะคะ พ่อแม่ที่นี่เขาจะสนับสนุนให้ลูกแบบเล่นกีฬานะคะ ก็แล้วแต่นะคะว่ากีฬาอะไรนะคะ